สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวนะคะ บอกว่างดจ่ายเล่มใบอนุญาตทำงานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วป้าลูกไก่ก็งงๆอยู่นะคะ ว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่าไอ้เล่มใบอนุญาตทำงานเนี่ยนะจำได้ว่า พอได้บัตรสีชมพูแล้วก็ไม่ได้อันนี้นะแต่ไม่เป็นไรคือพูดง่ายๆคือใบอนุญาตทำงานอะตอนนี้คือเขางดนะคะ ที่จะให้นะก็คือตั้งแต่ 6 ถึง 31 มกราคมเนาะก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยคือเขาจะ ไม่ให้ไปรับใบอนุญาตทำงานเอาพูดอย่างนี้สละกันนะคะ ถ้าเกิดสงสัยให้ติดต่อโทรถามได้ที่ 02 235 0620 ถึง 22 นะคะ แล้วก็ต่อ 23 ถึง 27 เนาะก็ป้าลูกไก่จะเนี่ยแหละติดแอปโปสเตอร์อันนี้เอาไว้ให้นะคะ ก็ เป็นข้อมูลที่มาบอกกันนะคะ ซึ่งเขา ลง เอาไว้ในเว็บไซต์เนาะสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวนะคะ ก็ตอนนี้ น้องๆที่จะ ทำวีซ่า ต่อวีซ่าใหม่ ได้ทำกันหรือยังคะ สรุปแล้วป้าลูกไก่ก็ให้น้องที่บ้านนะคะ เขาติดต่อหานายหน้าเองนะคะว่าที่จะต่อวีซ่าเนาะที่จะหมดในเดือนมีนาคมเนี่ยต้องทำยังไง เพราะว่างงมากแล้วไม่สามารถที่จะโทรไปถามจากใครๆได้เลยเนาะคือโทรไปที่ 1178 ก็โทรไม่ติดสักทีนึง โทรไปที่โรงพยาบาลเขาก็ไม่รับตรวจสุขภาพใช่ไหม แล้วน้องเขาก็น้องที่บ้านอ่ะเขาบอกว่าเขาเดี๋ยวเขาขอติดต่อในหน้าเอง เพราะว่าถ้าทำตอนนี้ยังไม่ต้องยุ่งวุ่นวายเท่าไหร่นะคะ ป้าลูกไก่ไม่อยากพูดในรายละเอียดเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดนะใน สื่อออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็จะผิดกฎหมายเนาะเพราะฉะนั้นก็คือเล่าให้สู่กันฟัง คือให้ในหน้าทำคงไม่ผิดอะไร คือเล่าให้ฟังว่าคงรอบนี้คงจะไม่ไหวที่จะไปต่อสู้ทำด้วยตัวเองนะคะ ก็ น้องๆ ต่อยังไงเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ ก็มีคุณพี่คนนึงเนาะแบบว่าให้ข้อมูลมาก็ขอบคุณนะคะ เหมือนกับเขาพาน้องๆไปต่อเองอะนะ แต่อ๋ออันนึงที่เขาเล่าก็คือว่าห้ามน้องไปเองต้องเป็นนายจ้างไปนะคะ ที่ต่อวีซ่าเนาะส่วนว่าปีนี้คือป้าลูกไก่คือขอ bye bye คงให้น้องเขาไปดำเนินการเองแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ